ป.วิ.อ.มาตรา 193 ตรี การอนุญาตอุทธรณ์ ย่อตัวบท คดีต้องห้ามอุทธรณ์ตามมาตรา 193 ทวิ ถ้าผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาหรือลงชื่อในคำพิพากษาหรือทำความเห็นแย้ง เห็นว่าข้อความที่ตัดสินนั้นเป็นปัญหาสำคัญอันควรสู่ศาลอุทธรณ์หรืออนุญาตให้อุทธรณ์หรืออัยการสูงสุดหรือพนักงานอัยการซึ่งอัยการสูงสุดได้มอบหมายลงลายมือชื่อรับรองในอุทธรณ์ว่ามีเหตุอันควรที่ศาลอุทธรณ์จะได้วินิจฉัยก็ให้รับอุทธรณ์ไว้พิจารณาฎีกาสำคัญการรับรองให้อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงตามมาตรา 193 ตรีกฎหมายมอบให้เป็นดุลพินิจอันเด็ดขาดของผู้พิพากษาผู้พิจารณาหรือลงชื่อในคำพิพากษาหรือทำความเห็นแย้งในศาลชั้นต้นที่จะใช้ดุลพินิจอนุญาตให้อุทธรณ์หรือไม่เมื่อมีคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วคู่ความจะใช้สิทธิอุทธรณ์หรือฎีกาอีกหาได้ไม่